พี่ป๊อปทำอะไรอ่ะ
อ่านะสิ้นเดือนครับ <laughs> เหมือนสิ้นใจลูกน้องเอาพระมาปล่อย
พี่ป๊อปลูกค้าซื้อสดค่ะ
อ่ะซื้อสดเหรอดูดิ
ลูกค้ามีแบงค์สิบด้วยค่ะ
อ่าอ่าโอเคนะครับมีแบงค์สิบด้วยเอาใบเคสอ่ะอ๋ออยู่ในนี้
ลูกค้าแชร์ด้วยนะคะพี่
อ่า แชร์ด้วย
ใช่
ได้เลยครับ โอ้โหกระบะปีเดียวไม่หมื่นเดียวตัวนี้เกือบหกแสนเนี่ยเหลือสามแสนโอเคมีแบงค์สิบเหรอ อ่ะแบงค์สิบไปนะครับเขียนไปเอาหนึ่งแสนไปอันนี้นับมาแล้วเนาะมีแชร์ด้วยแชร์อีกหนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเอาไปลูกค้า เอาไปลูกค้า ไม่ใช่ของเองของเองต้องนี้ต่อ
แล้วพระผมอะได้เท่าไหร่
อืมใจเย็นสิมาดูมาดูตัวเลขเนี่ย สามแสนกว่าบาทเอาแบงค์สิบมาเหลือสองแสนกว่าบาทเดี๋ยวต้องให้บัญชีนับแล้วทำทอนก่อนนะครับผมนะประมาณนี้โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูรถกันว่าเป็นตัวไหน
พระผมล่ะ
เดี๋ยวก่อนเอารถก่อนดิขายก่อน
เฮ้ย ผมจะกินข้าวไม่มีตังค์กินข้าว
อืม
ผมจะกินข้าว
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอืมเอาไว้ก่อน
เบิกก่อนสี่สิบ จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว บาย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เปล่า